สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่านโอ้เสียง <laughs> เสียงหลงแป๊บ ท่านผู้โดยสารค่ะเอายัง
ยัง
ว้าย โอเค
ไม่ทับเจนะ
ทับอยู่
ไม่แต่เจจะหนัก
อ๋อไม่ทับอะทับได้แต่หมายถึงว่าเราถามว่าไม่ทับไหม ก็ทับอยู่ โอเค
하루에 한 번씩 아우아우아.
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่านยินดีต้อนรับสู่สายการบิน
แอร์หาทำต่ออีกงอไหนเอง
เที่ยวบินที่ ซึ่งจะนำท่านเดินทางไปยังท่าอากาศยาน
อะไรก็ได้
โดยใช้เวลาในการเดินทาง
แล้วแต่กัปตัน
ดิฉันทีน่า
ดิฉันนั่น
ยินดีให้ความบันเทิงท่านตลอดเที่ยวบินค่ะ
เย้ แต่ก่อนจะเริ่มรายการวันนี้ Happy birthday to you L L Happy birthday to you L L Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you วันนี้วันเกิดพี่น่านะคะ
วันเกิดเขาเอง
ใช่
ซื้อขนมมาให้
ปัญหาคือเจ๊ไม่กินเค้กไง ก็เลยแบบ เอ๊ะกินอะไรดีกินอะไรดีก็นึกไป คือเจ๊ชอบกินชูครีมใช่ไหมที่เป็น white malt ก็เลยแบบอ่ะซื้อลูกใหญ่มาให้เลย
ปกติอะเราจะกินแต่ลูกเล็กใช่ปะ ดูวันนี้ดิ ว้าว เพราะฉะนั้นนะวันนี้เราจะกินไปดูไปนะคะ ว่ากันเข้าเรื่องดีกว่า วันนี้จะเรียกว่า MV ออกใหม่ก็ไม่ใช่เรียกว่าเป็น Special Clip ดีกว่า วันนี้เราจะมา React วง
WEi
ก็นั่นแหละหลังจากที่เราเคยดู MV Debut เขาไปแบบครั้งที่แล้วก็ประทับใจในน้องๆทั้ง 6 คนมากทีเนี้ยตอนนั้นเลื่อนผ่านไทม์ไลน์ในทวิตไม่ใช่คำว่าไทม์ไลน์ละ <laughs> เลื่อนผ่านไทม์ไลน์ในทวิตนะคะ ก็เห็นเหมือนมีคนแชร์คลิปนี้เป็นแบบ special clip เพลง DOREMIFA
เป็นเพลง side track ของ WEi นะคะ
ดูจากภาพที่หน้าปกคลิปอะ
เพลงต้องน่ารักแน่
น่าจะน่ารักเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะเหมาะกับเรา
ๆไหนขอดูซิเนี่ยโยฮันแน่เลยเนี่ย แล้วก็ไข่ข้างๆ
ซอกวาโยฮันใช่ไหม ตอนนี้แดฮยอน
น้องแดฮยอน
แล้วก็จุนซอ แล้วก็ยงฮาแล้วก็ตงฮัน
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไป
ดูกันเลยนะคะเย้ เฮ้ยน่ารักอ่ะ เอาโซฟาเปิดด้วยเนี่ยน่ารักอ่ะ น่ารัก
พอเห็นดงฮันมุมน่ารักแล้วก็แบบ คือเราคุ้นชินกับ
เฮ้ยเดี๋ยวไปทำที่แบบ สอนเมื่อกี้อะ
โยฮัน โอ้ยน่ารั ก
โอ้ย อ๋อ้
เอ้ยมีลายโน ต
เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารัก
เฮ้ยพันนี้เก่งเก่งมากเลยอ่ะ ทำไมยองฮาหล่อจัง
ใช่ยงฮาหล่อ
โอ้ย
เฮ้ยสาวความน่ารักอ่ะ
โอ้ยยองฮา
ยงฮาหล่อ
หล่อจังเลยอ่ะ
เออ
เอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยได้ยน่ารัก
แต่ต้อง อย่างเนี้ย
อุ้ยท่านี้น่ารัก
โอ้ ชอบอ่ะชอบความเอามักแน่อุ้มพี่ใหญ่
ใช่ อืม น่ารัก อ่า
อ๋อ 100 วัน
ใช่กำลังจะพูดเลยเห็นเลข100 ตั้งแต่ข้างหลังแล้วก็เลยน่าจะเป็น
อ๋ อ
special คลิปที่น้องเดบิวต์ครบ100วัน ไม่คิดว่าดงฮาจะน่ารักขนาดนี้คือเราชินกับการที่เห็นดงฮาในลุคเท่ๆแบบน้องยงฮาอย่างเงี้ยเราก็เห็นแบบจำว่าน้องหล่อมากหล่อมากหล่อมากแล้วค่ายมาทุกทีมงานทุกคนน่ารักหมดเลย
คือแบบ มันคือเพลงที่ใช่ <laughs> คือแบบนี่เป็นคนชอบเพลงน่ารักอ่ะ นี่ชอบตั้งแต่ตอนที่เป็นเพลงเดบิวต์อะ Twilight อ่ะ ก็คือชอบ่เอาจริงๆอย่างที่เคยพูดในคลิปที่แล้วว่าแบบตอนแรกเห็นชื่อ
ใช
Twilight แล้วก็ไม่คิดว่าจะแบบเพลงมันจะเป็น beat ที่แบบฟังสบายอะไรอย่างเงี้ย แต่เนี้ยDOREMIFAก็คือคาดหวังไว้แล้วแหละว่าเพลงมันจะน่ารักมันก็คือน่ารักจริงๆอ่ะ
ใช่น่ารักมากน้องซอฮวาคือแบบปุ๊บปี๊บปิ๊บมากเลยชอบ
น่ารักน่ารักไปหมดเลยอ่ะ คือเอาจริงๆอ่ะ นี่ค่ะแบบขนาดเราดูเรารู้สึกแบบใจละลายอ่ะแล้วแฟนคลับอ่ะโอ
อ่าแฟนคลับน่าจะหวีดหนักกว่านี้นะฮะ
้ ใจไปแน่ๆอ่ะ คือแบบเอาจริงๆอ่ะ หล่อกันมากอ่ะ
น้องอีกคนก็น่ารักที่มาจาก
จุน
One The Night
จุนซอใช่ไหม
ใช่น้องจุนซอกก็น่ารัก
เออ ดูไปแล้วแบบเออทุกคนน่ารักหมดเลย คือเอาจริงๆอะในวงเนี้ยมีตั้งแต่คนที่เกิดปี 97ป่ะแดฮยอนเหมือนจะเกิดปี 97 แล้วก็น้อ่งจุนซอน่าจะเกิด
ใช
2001 หรือ 2002 อะไรประมาณนี้ป่ะจำไม่ได้ exactly แต่ว่าประมาณนี้น่าจะ 2001
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คิดว่านะเท่าที่จำได้
แต่นี่จำยงฮาได้ว่าเกิดปี99อย่างที่บอกนะฮะ
นะ นางชอบหลงผู้ชายที่เกิดปี 99 นางเป็นแบบนี้ตลอดแล้วแต่ว่าคือจะบอกว่าแม้ว่าอายุจะต่างกันอะแต่เมื่อกี้ตอนที่แบบ <laughs> มักเน่เดินมาแล้วอุ้ม
อุ้มพี่ใหญ่
พี่ใหญ่ก็ไม่ได้ดูต่างกันเลยเนาะ
ไม่ต่างเลยไม่ได้ต่างเลย
ไม่ได้ต่างกันเลยแล้วก็น่ารักมากน่ารักไปหมดอะ
นี่เราว่าเพราะวัยมันอยู่ใกล้ๆกันด้วยแหละน้องเลยไม่ได้ดูแบบโดดกันมากแต่แบบน่ารัก
อันนี้ นี่เข้าใจนะว่ามันก็เป็นเพลงที่เหมาะเป็น side track แหละอาจจะไม่ใช่แบบเป็นเพลงที่เฮ้ยพร้อมจะเอาไปตกคนอื่นเหมือนเพลง title แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเพลงที่มีความสุขไปกับเขาอะมันแบบล่อยไปแล้วก็แบบ
ใช
เอ้ย
ไปหา special อีกสัก stage ไหมคะ
เออเดี๋ยวลองหาสักครู่นะคะ อันนี้เขียนว่า WEi Spring Day เป็นเพลงของ BTS
บางท่าน
เอาจริงๆเราก็เห็นหลายวงเต้นมาอยู่เพลงนี้มันเป็นเพลงที่แบบดีอะ
ใช่
<laughs> ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรนอกจากคำว่าแบบเพลงที่แบบดีมากอะไรเงี้ยโอ้ยน่าจะเป็นอะไรที่น่าดูเพราะฉะนั้นตอนนี้ไปดูกัน
ไปดูแล้ว
โอ้
โอ้ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเป็นเอาแมสลง
ใช่ โอ้โห
โอ้
หล่อจัง
ชอบเสียงอะโทนเสียงน้องนุ่มจัง
จริง โอ้ย
โอ้ อืม โอ้โห
โอ้โห แล้วว่าเราสองคนหลงยองฮาแล้วแหละ
โอ้
ว่า part อย่างเงี้ยต้องโรงงาน
ใช่
โอ้ย
โอ้ โอ้ เฮ้ย
น้องหล่อมาก
มาก ก็คือมือจิกหมอนแล้วนะ
โอ้ คือน้องทำ feel ตรงนี้ได้แบบ
ดีเลยอ่ะ โอ้ยได้ยอหรอ
อื้อหือ
โยฮาร้องเพลงดีขึ้นเยอะเลยอะ
จริง อึ้งอะ อุ๊ยซอกฮวานี่คือคนละเรื่องกับเมื่อกี้เลยอะ
ใช่ คือโซฮวากับจุนซอคือแบบ
ใช
งงไปเป็นงเล่ยอะ
เจ้ามักเน่ปลอมกับมักเน่จริง
อืม ยงฮาดีจริง
โอ้ยยองฮาหล่อมาก
ดี
หล่อมาก
ดีเหลือเกิน โอ้
โหหล่อ
โห เขินอะไรเนี่ยอยู่ดีก็เขิน
รู้สึกเหมือนจะตายทุกครั้งที่น้องสบแบบหันมาแบบสบตากับกล้องอะ
จริง
ใครฉีกเสื้อน้องคะ
เดี๋ยวหนูพูดท้ายคลิปทีเดียว อืม
อุ้ย
คนละม้วนกับเมื่อกี้มากเลยอะ
คืออย่างแรกเลยขอชมน้องจุนซอก่อนเลยอะ คือเข้าใจเลยว่าทำไมแบบน้องได้เปิดได้ปิดอะดีมาก
feel น้องดีมากแล้วเสียงน้องนุ่มมากเลยอะ
โอ้ใช่คือชอบเสียงน้องมากอะ
เสียงขึ้นมาก็แบบหุยน้องเสียงนุ่มมากแล้วก็แค่สบตายงฮาดิฉันก็พ่ายแพ้ช็อตเมื่อกี้คือเผลอร้องออกมาดังมากแบบ
เอาจริงๆนะจะบอกว่ามักเน่อะเหมาะกับเพลงนี้มากกว่าเพลงน่ารักอีกอะ
จริง อันนี้คือเรื่องจริง
แต่อะตรงกันข้ามกับเจ้าพี่ใหญ่อะดันเหมาะกับเพลงน่ารักอะมากกว่าเพลงนี้แปลกไหม
เอองงไหม
เมื่อกี้ถ้าสังเกตดูนะคะก็คือเราสองคนอะแทบจะไม่พูดอะ
อึ้งไปเลยอะ
คือกำลังอึ้งกำลังอินกับแบบ performance อยู่อะ
น้องทำ stage กันดีมากแล้วก็อยากชมโยฮันเรารู้สึกว่าโยฮันร้องเพลงดีขึ้นเยอะมากมากมากจริงๆส่วนเรื่องแรปคือเราเห็นอยู่แล้วว่าเออน้องทำได้ดีแต่เรื่องร้องสำหรับเราอ่ะมันค่อนข้างเซอร์ไพรส์
ที่เคยพูดตั้งแต่ตอนที่ react คลิปครั้งที่แล้วโยฮันคือเป็นคนที่มีพัฒนาการเรื่อยๆแบบมันว้าวเรามากจริงๆว่า
ใช่
จะไปถึงไหนอะเอางี้ว่า <laughs> คือหาจุดสิ้นสุดของโยฮันไม่ได้ว่าจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปถึงไหนอะ
อีกคนที่ตกใจนะไม่ใช่จุนซอซอกฮวาคือคลิป DOREMIFA ที่เพิ่งดูเมื่อกี้น้องน่ารักน้องปุ๊บปิ๊บมากแต่พอมาดูนี้ว้าว <laughs> ว้าวน้องทำ feel กันดีทุกคนจริงๆแล้วก็ที่ขัดใจเรื่องหนึ่งสังเกตหลายทีแล้วอยากเอาเข็มมาเย็บเสื้อมากเลย ใจดิฉันคือแบบ
มันเป็นแฟชั่นมันเป็นแฟชั่น
แหวกเยอะไป
นี่ชอบมากตรงที่ว่าวัยน้องกำลังดีสำหรับนี่นะคือไม่ได้หมายถึงว่าเปรียบเทียบอะไรแบบนั้นหมายถึงว่าในแง่ของวัยที่เขาจะแสดงทั้งใน part ที่เป็นแบบ emotional ด้วยใน part ที่
Performance
perform ที่เป็นแบบว่าสดใสด้วยอะคือวัย20 ต้นๆอะวงเนี้ยเป็นวัยที่เราดู stage ได้ไม่ว่าเขาจะทำน่ารักไม่ว่าเขาจะทำเซ็กซี่หรืออะไรอะมันดูแบบ flow อะมันดู
get ละ
บางทีไม่อยากพูดอย่างนี้แต่ว่าถ้าแบบบางวงที่แบบเด็กๆมากถ้าเขาแบบเซ็กซี่เกินอะเราจะเริ่มรู้สึกบาปกรรมนึกออกปะ
จิตใจคนเป็นแม่
จิตใจคนเป็นแม่นั้นจะรู้สึกบาปกรรมอะแต่ว่าอย่างแบบวงเนี้ยนี่ก็คือจะมองว่าเหมือนเราดูน้องชายเติบโตอะแล้วเรารู้สึกภูมิใจแบบแต่ละคนอะจากที่เห็นมาแบบหลายๆปีอะเรามาจนมาถึงแบบตอนเนี้ย
นั้น พัฒนากันเรื่อยๆแล้วมันดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัดเลย
พัฒนาการเรื่อยๆแบบดีมากอะ อยากให้มาแบบเข้าด้อมกันเยอะๆเป็นแฟนคลับน้องเยอะๆหรืออย่างน้อยคือมาตามติดตามดูผลงานน้องมาดูว่าแบบวงเนี้ยงานดีขนาดไหนเนี่ยโอ้ยนี่แบบกี่รอบที่วนมาดูวงเนี้ย
ก็ทำให้ว้าวเหมือนกัน
โอ้ ยชอบอ่ะ
นั่นแหละฮะใดๆน้องยังไม่
โอ้ย
comeback ก็ไปปั่นเพลง Twilight กันด้วยนะฮะไปปั่นวิวให้น้องกัน
ปั่นรอนะคะ ท่านผู้โดยสารคะขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยาน
VI
เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อความปลอดภัยกรุณายังคงนั่งประจำที่รัดเข็มขัดนิรภัยท่านสามารถเปิดหัวใจและปั่นวิวให้กับ
VI
ได้ในช่วงเวลานี้ค่ะโปรดระมัดระวังขณะรับชม
VI
เพราะท่านอาจจะโดน
ขโมยหัวใจไปได้
ในนามของสายการบินแอร์หาทำขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่รับชมและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไปสำหรับวันนี้ขอกดไลค์กดแชร์กด
แอร์หาทำ
Subscribe ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโดนแย่งสคริปต์อีกแล้วอ่ะขนมก็ไม่ได้กินนะฮะ
แบบ The Rapper โอ้ไม่ได้กินเลย
โอ้ลืมค่ะขอไปกินขนมก่อนนะ
กินตอนนี้ได้ปะ อ้าว